รัฐบาลเนี่ยนะเคยบอกนะครับว่าพวกที่ไปซื้ออุปกรณ์ทางทหารทางภาคใต้ นะครับไอ้ GT 200หรืออะไรเนี่ยนะ TG CG 200หาเนี่ยไอ้ไม้ชี้ป่าช้าเขาบอกคนพวกนั้นไม่ได้โง่ คนพวกนั้นไม่ได้เสียค่าโง่เขาเรียกว่าเสียเงินค่าซื้อความฉลาด นะไม่ใช่เสียค่าโง่ค่าซื้อความฉลาด นะ คนนักการเมืองฝ่ายรัฐบาลจะไม่เอ่ยชื่อแม่งเดี๋ยวแม่งก็แจ้งจับ แม่งมีวิธีการประดิษฐ์ถ้อยคำที่แม่งฟังแล้วเนี่ย แม่งไม่อายฟ้าดินบ้างไงเสรีพิสุทธิ์ยังบอกเลยคนพวกนี้แม่งไม่อายฟ้าดินบ้าง เขาไม่เรียกว่าเสียค่าโง่เขาเรียกค่าซื้อความฉลาด คือความฉลาดมันไม่พอ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะพวกที่ดูแลเรื่องโควิดเราไม่รู้ว่าฉลาดจริงหรือฉลาดทิพย์ จะไปบอกว่าโง่ไปไงเอาแจ้งจับแจ้งจับไม่ได้เราบอกไม่ได้ แม่งมันไม่ได้แล้วพูดออกไปก็ไม่ได้บอกหน้าด้านก็ไม่ได้ต้องใช้คำว่า นะเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลเหล่านี้เป็นคนที่มีความอดทน นะต่อการก่นด่าของราษฎรถ้าบอกว่าเป็นพวกหน้าด้านแม่งก็เป็นไงแจ้งความจับ นะหาว่าดูหมิ่นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่ ดันไปด่าเจ้าพนักงานว่าโง่ต้องถ้าเราจะวิพากษ์ถ้าเราจะบอกว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐโง่เราต้องบอกว่า เป็นคนฉลาดทิพย์ อันนี้ค่อนชั่วหน่อยต้องใช้คำว่าฉลาดทิพย์ใช่หรือไม่ นะครับนะ ถ้าบอกหน้าด้านไม่ได้ก็แจ้งความก็ต้องบอกว่า นะเจ้าหน้าที่ของรัฐรายนี้นะเป็นคนที่มีความอดทนต่อการถูกด่า มีความอดทนมาก นะอย่าไปบอกหน้าด้านหน้าด้านมันก็แจ้งความจับ แม่งจะไปขังที่ไหนกันวันวันนึงจับทุกวันทุกวันนี่แม่งจะไปขังที่ไหนวะเนี่ย นะเรือนจำแม่งก็ล้น โควิดก็เต็มไปหมดเข้าไปก็โดนโควิดแดกหมด นะงบประมาณก็ตอนแรกก็142เรือนจำได้เรือนจำละ 5,000 นะทั้งหมดมีอยู่ได้ 700,000 หรือ 900,000 ตอนนี้เห็นได้ข่าวจะได้อีก300 ล้านก็ดีใจกับพี่สมศักดิ์ด้วย นะพี่สมศักดิ์สุโขทัยรัฐมนตรียุติธรรม นะพี่สมศักดิ์แกดูแลเรือนจำนะ นะครับดูให้ดีนะอย่าไปอยู่ซะเองละพี่สมศักดิ์เรือนจำนะไม่ใช่ดูไปดูมาแล้วกลายเป็นรัฐมนตรีไปอยู่ในเรือนจำไปซะ นะคงไม่หรอกเพราะพี่สมศักดิ์แกเป็นคนดีน่ารัก นะว่าแล้วก็จุกรู้ จัดงานอะไรต่างๆเนี่ย นะก็ต้องระวังนะพี่สมศักดิ์เห็นมีข่าวเขาบอกมีใครติดโควิดอะไรเนี่ยเกี่ยวกับงานพี่หรือเปล่า นะมีติดโควิดอะไรหรือเปล่า นะ นะฟังอยู่ไหมพี่สมศักดิ์ นะแชร์ไปถึงพี่สมศักดิ์เลยนะเทพสุทินจุกรู้ จัดงานลงงานเลี้ยงก็ระวังหน่อยนะพี่นะ เห็นบอกว่ามีใครไปงานเลี้ยงพี่หรือเปล่าหรือยังไงอ่ะติดโควิดหรือเปล่าก็ไม่รู้เห็นก็มีคนเขาบอกว่ามีญาติเยอะเขาตายใครก็ไม่รู้นะผมก็ไม่รู้หรอกแต่ผมเชื่อว่าพี่สมศักดิ์เขาไม่รู้ไม่เกี่ยว นะครับ นะถ้าพี่อยู่พรรคพลังประชารัฐเนี่ยพี่ก็พยายามใช้กลยุทธ์ของหัวหน้าพรรคนะลุงป้อม เวลาใครก็ถามสมศักดิ์ นายจัดงานเลี้ยงแล้วมีคนติดโควิดหรือเปล่าไม่รู้ ไม่รู้เอาทำไมนายพูดอย่างนั้นน่ะนโยบายพรรคเรา นะครับพรรคเราก็ถามยังไงไม่รู้ ไม่รู้นะครับมันก็จบไปแล้วไม่รู้ก็จบนะก็เป็นกำลังใจให้พี่สมศักดิ์นะ ดูแลพวกนักโทษอะไรด้วยนะ พอพูดถึงเรื่องพี่สมศักดิ์ก็ต้องพูดต่อไปเรื่องกระท่อม กระท่อมก็คือยาเสพติดประเภทที่5นะครับซึ่งภาคใต้เยาวชนก็ชอบเอาไปทำเป็น4x100ทำอะไรต่ออะไรน้ำท่อมน้ำท่อม นะครับพวกวัยรุ่นไปไหนมาไหนก็ขึ้น ขับรถปิกอัพแล้วก็ซดน้ำท่อมไปโอ้โหอารมณ์เคลิ้ม นะเสพกัญชาอีกสักหน่อยเคลิ้มนะเนี่ยวัยรุ่นจะเป็นอย่างเงี้ย นะและหลายๆคนก็บอกอาจารย์อาจารย์รู้ไหมเนี่ยผมเคยเสพกัญชานะเสพกัญชานี่แม่งสร้างสรรค์นะ พอแดกเข้าไปเสพเข้าไปแล้วแม่งเคลิ้ม แม่งมองโลกสวยเลยศิลปินชอบพวกนักแต่งเพลงนักร้องเพื่อชีวิตแม่งก็แดกกัญชากันทั้งนั้น นะครับเขาบอกว่าสร้างสรรค์ นะแต่อย่ามึงอย่าไปสร้างมากเลยนะกัญชาเนี่ยยังผิดกฎหมายอยู่นะ ตอนนี้เห็นได้ข่าวว่าเขาปลูกได้เฉพาะเศรษฐีหรือเปล่าคนจนเกษตรกรปลูกได้ไหม นะไอ้กฎหมายเรื่องกัญชาอะไรเนี่ย ปลูกได้เฉพาะเศรษฐีหรือเปล่าผมก็ไม่รู้อ่ะ นะมีคนก็ถามมากับพี่สมศักดิ์ตอบหน่อยนะถามอนุทินด้วย อนุทินนี่ก็สาธารณสุขเนี่ย นะครับเสี่ยหนูนะ ครับนะเสี่ยหนูนะครับว่ากัญชาที่ออกกฎหมายมาเนี่ยปลูกได้เฉพาะนายทุนหรือเปล่า เกษตรกรปลูกได้ไหมหรือว่ากัญชาเพื่อประชาชน นะหรือว่ากัญชา เพื่อนายทุน กันครับมีคนก็ถามมาว่ากัญชาเพื่อนายทุนหรือไม่หรือกัญชาเพื่อประชาชน นะครับ เราก็ไม่รู้ยังไงนะครับ พี่น้องมีแสดงความคิดเห็นอะไรก็สบายนะครับ ก็น้ำท่อมนี่ก็กฎหมายเขายกเลิกแล้วนะครับรอ90วันนึงไงนะ ประมาณวันที่24สิงหา นะ24สิงหานี่ก็ครบ90วันกฎหมายมีผลใช้บังคับ ใครที่เคยกินเคยแดกน้ำกระท่อมที่ติดคุกติดตารางไปเนี่ย ก็จะได้ออกจากคุก ใครที่รับโทษอยู่ก็จบเลยทุกอย่างก็สิ้นสุดใครได้รับโทษไอ้พวกน้ำท่อมก็ถือว่าไม่เคยได้รับโทษมาก่อน ก็ดีใจกับ พวกขี้ยาทั้งหลายนะครับที่เสพน้ำกระท่อม ก็หลังจากวันที่24สิงหาคมที่จะถึงนี้ นะครับเป็นวันที่กฎหมายมีผลใช้บังคับ แก้กฎหมายเรื่องน้ำท่อมเนี่ยนะครับ ก็พวกขี้ยาพวกนะ นักเสพทั้งหลายเนี่ย ก็จะได้ออกจากเรือนจำแล้วออกมาข้างนอกก็คงเสพต่อแล้วพวกนี้ มันแก้ยากอะสันดาน นะไอ้พวกไอ้เสพทั้งหลายนะออกมาแม่ก็เสพเหมือนเดิม ก็ไม่รู้จะแก้แม่ยังไง นะไอ้พวกติดยงติดยานี่ก็เป็นปัญหาของ โอ้โลกแตกว่ะไม่รู้จะพูดยังไงนะทางขับเฮาก็มีคนดูอยู่เท่าไหร่12 คน นะครับ12 คนนะครับ นะฮะ นะครับนะทาง Facebook 3,000 กว่า ทาง YouTube 2,400 นะครับนะทาง TikTok ก็170เข้ามาแล้วก็เป็นไง แชร์กันไป กดไลค์กดแชร์กันไปเยอะๆบางคนบอกเนี่ยผมละกินน้ำกระท่อมอยู่นะครับตอนนี้อย่าเพิ่งกินนะครับ เดี๋ยวรอหลัง24ก่อนจะกินได้หรือไม่ได้ยังไงก็ไม่รู้ นะครับก็ดูกันต่อไปครับ นะครับ สบายสบายกันนะครับใครมีอะไรถามก็ว่ากันมา จุกรูนะครับจุกรูนะครับ นะครับสบายสบายนะครับตอนนี้ก็ขับเฮาเราก็เท่าไหร่4 3 12นะเราก็เนี่ยเพิ่งมาจัดเนี่ยเราก็ไม่ได้จัดอะไรนะครับเพราะแพลตฟอร์มเราแม่งเยอะเราจัดทีนี่แม่งโอ้โหนี่มือถือนี่วางอะไร1 2 3 4 5 6 7เครื่อง ใช้มือถือ7เครื่อง กฎหมายมาเล เคี้ยวสดได้เท่านั้นห้ามแปรรูปมีความผิดสูงอ๋อนี่จากประเทศมาเลนะตะกี้ก็มีFC จากมาเลเขาบอกตอนนี้มาเลเนี่ยล็อกดาวน์ทั้งประเทศเลย นะครับล็อกดาวน์ทั้งประเทศเขาเรียกอะไร country lockdown หรือไงก็ไม่รู้ เขาโทรมาเขาบอกว่า เขาไม่ได้ทำงานเลยคนไทยเขาก็กลับยังกลับประเทศมาไม่ได้ยังออกมาก็หาทางกลับอยู่มาเลตอนนี้เหนื่อยนะล็อกดาวน์ทั้งประเทศ นะครับลำบากมากผู้คนไม่มีงานทำอะไรต่างๆเขาบอกบนท้องถนนเต็มไปด้วยตำรวจ คนตะกี้เขาโทรมาจากแถว KL ก็กัวลาลัมเปอร์ เขาบอกว่าถนนเต็มไปด้วยตำรวจ ทุกสิ่งทุกอย่างหยุดชะงักหมดนะมาเลเซียอาการหนักเลยนะ ประเทศเขารวยกว่าเราตอนนี้ก็เริ่มเหนื่อยตะกี้โทรมาคนงานก็ไม่ได้เงินเดือนนายจ้างก็ไม่มีรายได้ นะครับลูกจ้างคนไทยเนี่ยโทรมาตะกี้จาก ประเทศมาเลเซียเนี่ยแม่งลำบากกันทั่วโลก คุณอัจฉริยะหายไปไหนนะคุณกลัวยาใจถามอัจฉริยะสบายดีเมื่อกี้ยังคุยกันอยู่ อัจฉริยะยังเป็นเพื่อนผมเหมือนเดิม นะครับเขาก็อยู่ทาง YouTube นะใครอยากจะไปคุยอัจฉริยะก็ไปที่ช่อง ชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม V2 นะครับลองดูนะครับ นะอาจารย์ไปเที่ยวมาหรือใส่เสื้อสวยอ๋อไม่เราอยู่บ้านเฉยๆเนี่ย เขาเรียกว่าเที่ยวทิพย์ ใส่ตัว ใส่เสื้อเหมือนไปชายทะเลแต่เป็นยังไงไม่ได้ไปแล้ว ยุคนี้แม่งไปยุคหลอกลวงอะไรๆต่างๆแม่งก็ทิพย์หมด นะพอพูดถึงเรื่องทิพย์ก็เป็นไง นะก็ไอ้นี่ไงเรื่องหมอปลา เมื่อวานนี้มีคนถามเรื่องหมอปลาผมก็เลยไปติดตามข่าวมาที่มีคนหนึ่งแถวปากน้ำเป็นคนเพชรบูรณ์อะไรเนี่ยเขาบอกว่าเขาโดน เขาเรียกอะไรโดนไสยศาสตร์ นะโดนไสยศาสตร์ทิพย์ ว่าโดนเสกตะปูเข้าท้อง ตั้งแต่สมัยเด็กๆพอวันดีคืนดีไอออกมา เป็นเลือดพร้อมตะปู4ตัวโอ้โหฟังแล้วแม่งชิบหายนะ แต่ถ้าเป็นกูฟังเลยกูไม่เชื่อทันทีเลย เพราะผมไม่เชื่อเรื่องส้นตีนพวกนี้พวกไอ้ไสยศาสตร์ทิพย์ทั้งหลายนะร่างทรงทิพย์ นะตะปู 4-5 ตัวจะเข้าไปอยู่ในท้องได้ไงแล้วเวลามึงจะไอมันจะออกมายังไงมึงนึกถึงคอดิ เพื่อนผมเป็นหมอบอกเป็นไปไม่ได้หรอกแม่งออกมาได้ยังไงตะปูตัวใหญ่มาเริ่มเทิม ก็แม่งก็เป็นเรื่องทิพย์ทั้งนั้นเนี่ยคือเรื่องโกหกสมัยนี้คนไทยเนี่ย นะมีบางคนเนี่ยที่แม่งชอบทิพย์ตลอด ตั้งแต่เมืองทิพย์มาเนี่ยตอนนี้แม่งก็ทิพย์มันทิพย์หายเลย นะ เพราะฉะนั้นทำไปทำมาหมอปลาไปตรวจสอบแล้วแม่งก็ยอมรับว่าจริงๆแล้วไม่มีเหี้ยอะไรเลยกูโกหกขึ้นมาทั้งนั้น นะไอ้ทีวีทั้งหลายเนี่ยแม่งก็ทุกช่องก็เอาแต่เรื่องนี้ไปเล่น นะทีวีเมืองไทยเดี๋ยวนี้คุณภาพแม่งแทบไม่มีเลย รายการทอล์กแม่งก็เอาแต่เรื่องปัญญาอ่อน เรื่องไสยศาสตร์เรื่องหาเหวผีกระสงกระสือร่างทรงเต็มไปหมดนะ เพราะฉะนั้นตอนนี้การดูข่าวสารทางทีวีนี่แม่งจะแทบไม่ได้ประโยชน์หาเลยเนี่ยวันๆเนี่ยมีแต่เรื่องไสยศาสตร์นะไอออกมาเป็นตะปู มันจะไอออกมาได้ยังไงประตูตัวมันเริ่มเทิมเท่าฝ่ามือ สุดท้ายก็หมอปลาไปจัดการ นะก็ยอมรับว่าทุกอย่างนี่แม่งโกหกขึ้นมาทั้งนั้น นี่คนสมัยนี้แม่งไม่กลัวบาปบุญคุณโทษไม่กลัวคุกตารางหลอกลวงประชาชนทีวีนักข่าวแม่งก็ไปทุกช่องเลย เป็นเครื่องไม้เครื่องมือ แพร่กระจายเรื่องที่หลอกลวงมอมเมาประชาชน นี่คือปัญหาทีวีไทยเป็นไง เพราะอะไรเพราะว่ามันต้องการเรตติ้งเพราะคนไทยแม่งชอบเรื่องผีสางนางไม้ผีกระสืออะไรต่างๆเรื่องปัญญาอ่อน นะมีคนดูเรตติ้งได้แต่ประชาชนไม่ได้เหี้ยอะไรเลย นะประชาชนไม่ได้เหี้ยอะไรเลยกับการนำเสนอข่าวของสถานีโทรทัศน์พวกนี้ แม่งปัญญาอ่อนพิธีกรแม่งก็ชอบออกมาเรื่องเหี้ยๆอย่างเงี้ย เรตติ้งดีสปอนเซอร์เข้า นะ แต่ประชาชน ได้เหี้ยอะไรจากรายการพวกนี้ไม่มี นะครับแต่คนก็ชอบถามอยู่นั่นนะกูเลยต้องไปดูมาแล้วก็ต้องมาตอบคำถามว่าพวกนี้เป็นพวกหลอกลวงประชาชน นะพวกไร้สาระ เปลืองเน็ตเปลืองไฟ ก็เหมือนบ้านกกอกอะ คดีบ้านน้องชมพู่เนี่ยแม่งมีเรื่องอยู่นิดเดียวเลยว่าใครเป็นคนฆ่าเด็กโอ้โหแม่งก็ปั่นกระจนในชิบหาย นะ จนทำให้เกิดดาราประจำบ้านกกอกร่ำรวยกันเลยทั้งร้องเพลงทั้งอะไรต่ออะไรยูทูบ 30-40 ช่องทำมาหากินกันโอ้โหเนี่ยดูบ้านกกอกเนี่ย แม่งมีเรื่องอย่างนี้มีเรื่องนิดเดียวครับว่าใครฆ่าน้องชมพู่ตายแม่งกลายเป็นละครบ้านกกอกไปเลยเป็นตอนตอนเป็น EP 1 EP 2นะไอ้พวกทีวีก็ช่วยกันปั่นข่าวถามประชาชนได้หาเลยไม่มี นะทำให้คนบางคนนี่ดังขึ้นมาเลยเป็นนักร้องบ้าง นะเป็นอะไรเขาเรียกอะไร พรีเซนเตอร์บ้าง ร่ำรวยกันชิบหายยูทูบอะไรต่างๆคือคนไทยชอบนะแต่ถามว่าผิดหรือถูกนะ มันก็ไม่ผิดไม่ถูกนะแต่ว่าคนไทยก็ชอบอย่างนี้ ข่าวก็นำเสนอแม่งเป็นละครไปซะ นะปั้นแต่งอะไรจะอะไรกันไป นะครับนี่ป่านนี้ปีกว่ายังไม่จบเลยไอ้บ้านกกอกอะไรเนี่ย นะร่ำรวยกันไปทนายก็ร่ำรวยกันไป บางคนก็ได้ YouTube เป็นช่องบางคนก็ได้เป็นพรีเซนเตอร์ นะอะไรเขาเรียกอะไร เขาเรียกอะไรวะขายเลยขายชาขายไปจัดรายการไปก็จิบชาไป นะทุกคน happy นะครับเข้าใจนะ ทนายผมกินทอมกระท่อมผมมีโรคความดันสูงแต่ตอนนี้ผมไปฉีดวัคซีนมาความดันผมกลายเป็นปกติแล้วอ๋อเลยครับนะครับอ๋อนะฮะนี่ก็เป็นคำบอกเล่านะจริงเท็จยังไงเนี่ยผมไม่ยืนยันนะคุณจีรวัตรเขาพูดมาอย่างนั้น